เฮ้ยเราควรเอ้ยเต้าซื้อพัดลมแบบนี้ให้หน่อยจะเอาติดรถ
เอาไม่ไม่เอา วิ ตัวข้างในอ่ะ
เออว่ะที่มันหนีบได้อะเต้า เอาไปติดรถเวลานอนกลางคืนน่ะ เออถ้าจะมา
เหม็นเต่าตัวเองอ่ะ
โอ้ย
พี่เต้าดมดู
แล้วให้เราดมเต่า
ไม่ทำงานแล้วนั่งดูดีกว่า
นั่งได้ไม่มีมันขยับขึ้นนะ
ไม่จ่ายครับ
อุ้ย
ให้พี่เต้าไปเคลียร์กับพ่อเอา
ไม่ได้กินขนาดนั้นนะไปเบิกค่ะ
เบิกเบิกเยอะกว่าที่กินนะจะบอกให้
เบิกนี่จะเอาบิลจะถือไปเลยว่าขอเบิกเงิน
ไม่จะบอกพ่อไว้ก่อน
อะไรนะ
พี่เต้จะไปเบิกเงินนะนี่บิลได้เลย
น้องกินหมดเท่าไหร่ น้องกินหมดห้าร้อยพี่จะเบิกพันหนึ่ง
อีกโต๊ะหนึ่งสำหรับแบบมีน้ำใจกันมากแบ่งปันกันสุด
กินหมดไหมสรุป
ๆไม่หมด
เออมีแต่ของพี่มิ้นหยิบมา
ก็หยิบมาเผื่อ
เนี่ย
สกิงต้อง
ไง
วัดนี้ก็
มาแล้ว ไม่ได้ทา
วัดไอ้วัดสี่พันคันเนี่ย สวย
โอ้
เออน่าไปมาน่ามา
ขี่ดีๆขี่ดีจะอัก
อืมหนูก็ว่า หนูกินชาเย็นก่อนกินข้าว
นั่นเดี๋ยวมันก็จะกินบ่ได้เด้
ปตทนี่ไง
งั้นพี่ก็สั่งแล้วดิพี่
ไม่ผมก็กิน
มันก็เลย
ก็สั่งแล้ว
ชาเย็น
จะอ้วก
ถ้ากินก่อนแล้วมันจะกินไม่ได้เยอะเห็นไหมพี่กินไข่กระทะปลาออดได้อีกอะ
ไม่ชาเย็นมันยังพอกินกับข้าวได้นะแต่ชาเขียวคือจะอ้วกเลย
ไม่ชาเย็นก็จะอ้วกนะคะ
อะไรที่เป็นนมพี่จะไม่กินก่อนข้าว
มันอาจจะเป็นชาชา
ใครจะแวะเซเว่นซื้อ
กินแล้วจะอ้วก
ผมผม
ต้าวหยอง
นะ
ชากังเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝากซื้อแชมพูขวดหนึ่งของซันซิล
เอา
เอา
อเมซอนไม่มี
สีเขียว
สีเขียว
พี่หญิงได้
อ่าซันซิล
ว้ายผิด
กินกาแฟเซเว่นแล้วน่ะ
สีเขียวขวดเล็กขวด
หวัง
เขียวมิ้นท์ใช่ไหม มันจะมันจะออกเขียวแบบมินมิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแวะนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกสาขาหนึ่ง
มันมีเขียวเดียว
ราคาเดิมเหรอ
ซันซิล
อย่าเพิ่งลงนะคะ
อย่าเพิ่งลงนะคะ
รีจอย
ซันซิล
พี่แต้วจะซื้อไปอาบน้ำรถพี่แต้ว เลี้ยงเต่าด้วยเหรอ
อะไรนะ
รถพี่เต้าเลี้ยงเต่าเลยเหรอ เราดมเต่าพี่เต้าดมดูคนนะ
เต่าที่มี
มาดามฟินต้องเข้าแล้วนะ
โอ้อันนั้นเต่าล่างนะอันนี้เต่าบน
เฮ้ย เต่าล่างดมไม่ได้นะ
โอ้
ไม่หาดมเต่าล่าง
โอ้ย หัวพอใจ
ประมาณสักบ่ายสองเราออกไหม
ได้
ไปไหน
ไปวัด
ไปจะพาไปไปวัดไปวาวันนี้วันวิสา
ต้องไปทำบุญเข้าใจไหมกินเมื่อกี้กินอะไรบ้างกินปลากินอะไรกินสัตว์ที่มันสัตว์ ต้องไปทำบุญให้มันนะ
ไม่เดี๋ยววิดีโอคอลหาพี่แต้วก็ได้
โอ้โห
ทำบุญออนไลน์
อ๋ออันนั้นทำแล้วอันนั้นทำแล้วไงใส่บาตรแล้ว
แตะซอกออนไลน์
บุญยังเหลืออยู่
พี่จะออกบ่ายสองนะใครจะไปด้วย
ได้
อันนี้พี่บอกนะพี่บอก
นอนดีกว่า
โอเคไปรื้อหาเสื้อขาวก่อน
ประมาณบ่ายสอง
ไม่มีเสื้อขาวใส่ไปแล้วใส่
เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่
พี่มีเสื้อใหม่ด้วยลาบูบู
ไม่ได้ไปเพราะว่าน่าจะตื่นแล้วไปนู่นเลย
โอ้เก็บเสื้อไว้ให้ยักษ์ลาบูบูนะ
เจ้าเหรอ
จะเอา
อ้าวน่ารักลูกค้าที่น่ารักมากเลย
เออ อัน
ไหนมีเหรอตอนนี้
ม
มีค่
ี
เอามาเลยค่ะอยู่ไหนเอามาเลือกเลย
ะ
ตัวละร้อยเจ็ดสิบบาท
ในรถ
เอามาจะจ่ายเลย
เองไม่แพง
อยู่หลังรถค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ไปถึง
โอเคเดี๋ยวให้เลือกเอาเลย
ของฉันต้องสองตัวนะ
โอเค
ได
เพราะฉัน้มีบู้สองตัว
ค่ะ
แม่ตัวละร้อยเออตัวละหกร้อยเก้าสิบเลยนะ
อะไร
แม่มารอซื้อกับผมเดี๋ยวผมให้ฟรีไหมครับ
แม่ซื้อป๊อปมาน่ะ
ไม่
อ้าวอย่าตัดหน้าลูกค้าเราดิ
ผมขายให้ตัวละบาท
ว่าจะได้แย่งเขาว่าสั่น
พี่เต้ดูยัง
แย่งซื้อเอา
พี่เต้ ดูยังแล้วปลุกนก
เอ็นดูเดลี่อยากใช้ฟิลเตอร์นี้ใน
นางแดง
TikTok บ้างแต่ของนางมันไม่ขึ้น
อืมคอมพี่พิมพ์มันไม่ขึ้น
ของพี่ก็มี
คือบอกว่าทุกคนมีดอกไม้อยู่หูแต่ฉันไม่มีอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฟิลเตอร์นางไม่ขึ้นเอียนอ่ะ
มีอยู่แต่มีดอกอื่นไม่ใช่ดอกนี้
เออ
ต้องอัพปะ
อันนี้ดอกม่วง
อันมีแต่ดอกขาว
อันนี้ดอกเข็ม
หรือเข็มอะไร
ดอกมะเขือตัวนี้สีม่วงๆนี่
เขาบอกว่าซื้อเสื้อใหม่เลยลูกไปเหนือใส่เสื้อเหนือ
เนี่ยจะพาไปซื้อ
นี่ไงร้านอะไรนะร้านเมื่อกี้เนี่ย
แม่ต้องซื้อให้หนูแล้วล่ะค่ะ
ร้านดีเบตที่เรา
แม่
ไปด้วย
จะไปเออ
ดีเบตดีเบตดีเบต
ไปไหม
นี่เซเว่นเซเว่นเซเว่นนี้
ถ้าจะไปด้วยก็
แม่ต้องเป็นสปอน
แล้วก็
ต้องตื่นมา
เซอร์รายใหญ่
นี่ไง
เป็นสปอน
แต่
ตรงถนน
เซอร์แล้ว
ว่าเหมือนจะไม่
คนเดินเนี่ย
นะคะ
เนื่องจากพวกหนู
นอนแล้วมั้ง
เนี่ยเพราะ
หมดค่าน้ำมันไป
อ๋อ
ว่าพวกหนูตังไม่มีแล้วเพราะว่าเติมน้ำมันมาเหนือก็หมดแล้วนี่
ตรงนี้ฉันไปซื้อเสื้อชุดเนี้ยตัวนี้
ใช่
นี่นี่นี่ร้านตัวดีเบตตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เฮือนอะไรเนี่ย
ใช่นี่แหละเขาบอกว่าอยู่นี่แหละ
คือ
ฉันซื้อฟังพุ่นนี่
จ่าย
อยากสระผมมาก
นี่นี่ฉันซื้อร้านนี้แหละ
อ๋อ
โอ
ฉันซื้อร้านนี้แหละ
้
นี่ไงที่เขาบอกว่าให้มาเดินนี่
นี่สินค้าโอท็อปนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่เต้า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถนนคนเหนือ
เออบ่ายสองค่อยมาเนาะ
มาเราต้องมา
โอ้ย
อ่ะเวลาชวนเราไปเรายังออกไปด้วยเลยแล้วทีตัวเองเราชวนไม่ไปแล้วทีเนี้ย
เออ
อิ่มแล้ว
เออ
แรงน้ำใจ
ง่วง
ใจดำอำมหิต
ถ้าเสร็จสุดเหนือให้ดูหน่อย
ใส่ชุดเหนือ
ได้ไป เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
ใส่ชุดเหนีย
ใส่ชุดเหนือ
เอาถ่ายรูปตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหมเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ได้
โอ้สภาพแต่ละคน วัดพระธาตุช้าง
ไม่มีเรือด้วย
เราจะมาเที่ยวตรงนี้แหละ
ใส่ชุดเหนือร้องเพลงดีกว่า
มันบ่ายโมงบ่ายสอง
ทักบอกบีท็อปก่อน
ร้องเพลงเหนือ
นี่เหรอ
นี่วัดภูมินทร์
ร้องเพลงเหนือ
ไหนล่ะอเมซอน
อะไรอ่ะ
ไม่มีเซเว่นนะ
ใส่
ภูยอดฟ้าภูอเมซอนเดี๋ยวก่อน
จุดหมายของคุณ ไหนอเมซอน
อุ้ยร้าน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 นี้ไม่เปิดเลยวันเนี้ย
ไหนป้า
ไหนอเมซอน
ไม่อเมซอนนะ
ไหนอเมซอน
เอา
เดี๋ยว
Amazing
เอาอีกทีเอาสองร้านแล้วนะคนที่นี่เขาไม่กินกันเหรอ
เขาไม่กินอเมซอน
เขายังไม่ตื่น
บ้าละ
ไม่ แมนบอลมันอเมซอนเป็นบ้านใด
อยู่ข้างในหรือเปล่าคะตรงนู้นอ่ะ
มันยังไม่ดูมีเรื่องที่ไหน
มันไม่เห็นมี
ป้ายอะไร
เปิด
เดี๋ยวกันนะ
เลยอ่ะ
เลย
มันจะดีมากนะ
ตอนย้อนตะ
ทำไมที่นี่แบบว่า
ตอนย้อน
ชอบ
เขายังไม่เปิดเลยนะเขา
ชอบ
โดน
เพิ่งกวาด
เจ๊งอ่ะเอาจริงๆ
สุด
เขาเพิ่งเก็บกวาดอะไรข้างในน่ะ
แต่มันไม่มีป้ายนะคะบอกว่าอเมซอน
นี่ไง coffee
ไปซื้อเซเว่นจบ
coffee เฉย
เออไปไปจะพาไปละ
ไว้
ถ้าไปกิน
เพราะหิวข้าวเลยเพราะยังไม่ได้กินข้าวเลย
คุณเลียวข้อ
อืม
อยากกลับไปนอนแล้ว
อ้างที่ดีมาก ตีเลยนะ
นี่คือที่นอนหนูนะเนี่ยทุกคนเหยียบย่ำที่นอนหนู
เรียลีน่านอนที่บ้านพี่นะ
เหรอ
ลีน่าเนี่ย
ก็ว่าอยู่ทำไมผ้ามันอยู่ข้างล่าง ข้างหลังก็มี
ข้างหลังเป็นแม่
อ๋อ
แต่มันพอดีตัวหนูเลยนะ
เอาเอารถมากับพี่แต้วเหรออ๋อเพราะว่าขับรถไกล
ไปเซเว่นเพราะมีทูมานี่ใช่ใช่ใช่
นี่แหละเนาะคุณมิ้นเรามาวัดแถวนี้เนาะ
ใช่อยากมาวัดภูมินทร์
นี่นี่นี่วัดข้างหลังนี่เลิศ
วัดพระธาตุช้าง
มันควรจะตก
วัดวรวิหาร
ก็คือกลับไปอาบน้ำแล้วก็ไปทุกวัดจบ
วัดเนี่ย
เออแต่จริงๆทำอย่างนั้นได้ดีนะคือ กลับไปอาบน้ำแล้วออกเลยแล้วเราจะได้
ต้องไปซื้อชุดตรงนี้ก่อน
ขอสละเรือแล้วกันถ้างั้นนะ
ป้ามาไหม
มาถ้าจะอาบน้ำอีกเหรอเขาจะ
เอออาบน้ำแล้วออกมาเลย
เนี่ย
มันก็ดีกว่าไหมมิ้นที่แบบว่านอน
เราขอสละเรือ
จะมาไหม
เราจะไปนอน
อาบน้ำแล้วออกมาเลย
มา แต่ว่าเราต้องกลับเข้าหอเนาะ
ไม่หมายถึงว่าเราออกมาแล้วประมาณเที่ยงเราก็ได้นอนไงถ้าออกมาตอนบ่ายมันจะร้อน
เราปวดท้องเมน
อืมเออเธอกินยายัง
อ๋อเป็นผู้ชายปวดท้องเป็นได้ไงขอบคุณครับ
ได้ไรตา
มีสละนอนตลอดนะ
เอาทุกคน
ไม่มีเซเว่นหรอ
แล้วผ่าไฟแดง
เอาอ๋อเหรอ
กล้องก็จะส่งไปบ้าน
ยี่สิบสามมาพะเยาใช่ครับพรุ่งนี้ไปพะเยาครับสรุป
ไกลๆ
ที่เราไปซี
ต้องอาบน้ำออกมานะครับ
มันก็เป็นไฟแดง
อาบน้ำ
พี่ลืมตลอดเลย
นี่ก็ไฟแดงนะเบรกหน่อยเนาะแค่แกล้งเบรกหน่อย
อ๋ออ๋อเออเมื่อคืนเรามานี่แหละ หรือเปล่า
เอาเพื่อนแยกกันก่อนเข้าร้อยเอ็ดใช่ไหมที่เป็นเป็นสี่แยกไอ้แล้วเขามีหมองพักกันแม่มีหน่อยขี่รถวุบเลยสิไฟแดงไปแม่ถอยมากถอยมากแป๊บเดียวแม่ต่ำรถเขาเป้าเสียประกันเลยเหรอ
ที่อย่างเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องยังไง
ยังวันนี้แหละ
เจ บี แอล
G J I B
ชอบแกล้งอ่ะน้องอ่ะ
อันเนี่ยเราจะมาวัดนั้นมามาโซนเมื่อกี้แล้วจะมาโซนนี้
ไม่ก็คือไปมาซื้อซุด
โอ้ย
ไม่นิสิตใหม่มอ
มามาซื้อเอ้า
มาซื้อมาซื้อ
มาซื้อชุด
โอเค
แล้วก็กลับไปส่งของขวัญแล้วค่อยออกมาทำบุญนะ
สิงซาของพี่อัพนะ เห็นไหม
ซูชิ
ไหม
ดูสิ
ไม่มีปิ้งย่าง
อันนี้วัดอะไร
ขอบคุณสิงซา
ระเบียบวาทศิลป์บ้านหนองราม
แล้วก็มาเปลี่ยนเลยขอบคุณชิงซา
วัดพระธาตุ
ซา
ตาลอุ้ยทำไมน่านวัดถือว่าวัด
ที่ไหน
พี่อัพ
เนาะวัดเยอะเหมือนกัน
สิงซา
ทำไมเมือง
พูดชัดกี่โมง
ตอนเย็นคนจะเยอะ
สิบโมง
ก็เราถึงบอกไงมินว่าถ้าเรามากลางวันนี้เราคือร้อนก็เลยจะชวนมาตอนนี้อาบน้ำแป๊บเดียวแล้วออกมา
เธอเขาเป็นคนล็อกห้องใช่ไหม
แล้วเรา ใช่
แล้วเขากุญแจไว้ไหน
เนี่ย
ไว้กับเธอไหม
อยู่สองวันตามไปรถ
นี่ไงอเมซอน
อ่าครบอ่ะคราวนี้ใครจะลงเซเว่นลง
ไปเต้า
นี่ไงพี่อามา
กำลังจะลงไลฟ์ก่อนนะเพราะผมต้องจะเข้าเซเว่น
เตือนเหรออา
เอาวันนั้นอ่ะ
นี่ไงเมซอน
ชิงฟ้า
อุ้ยมีที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเราจะมานี่แหละ
สิงสิงฟ้าแล้วก็มี
ชิงฟ้า
แล้วก็มาชิง
ตอนบ่ายน่ะ
ฟ้าแล้วก็ค่อยมาชิงช้า
เสื้อเบอร์
จังหวัดนี้เขาชอบเลี้ยงหมากันเนาะ
แถวนี้เขามีรถเราเอาเยอะจังเลยแสดงว่าใกล้ชายแดนเหรอ
แปดเก้าเก้าแปด
ใช่ป่ะ
กำแพงมะ
เดี๋ยวเราจะมานี่แหละ
กำแพงอย่างเนาะกำแพงเออกำแพง
กำแพงนคร
สิง
นคร
ฟ้า
เดี๋ยวเราจะมานี่แหละตอนบ่าย ไปทุกคน
ระวังประตูรถพระเจ้านะ
เราไปซื้อโค้ก
หนูไม่ไปนะ
ฮะ
อะไรจะไปกิน
ไม่บอกว่าปวดท้อง
จะไปกินโค้กนอน
ปวดท้องเมนไงคนละกระเพาะ
เออแล้ว เอามันปวดนะน้ำเย็นน่ะ
อ๋อมันปวดนะน้ำเย็นอ่ะ
หน
หนูต้องไปซื้อพอดสแตนหรือว่าอะไร
ู ไปไปลงไปลง
เออพอสแตน
กิน
ไปลงไป
มี
อืม
ไป
พี่จะลงเหรอหนูไม่ลงนะหนูอยู่บนรถ
พี่ไม่ลงไง แค่ได้ลง
แล้วน้องฝากฝากป้าป้าขา
แชมพูนะ ซันซิลนะ
อันไหนอ่ะเออ
เออ
ป้าข้าวเย็นค่ะป้า กินไหมใครกินไหม
ไม่ อะไรนะ ซันซิล เกือบซื้อรีจอยละ อ่านมเล็กตะซอยงาดำ ซันซิลเป็นยังไงอ่ะ ซันซิล อันนี้ไงขวดสีเขียว อันนี้บอกขวดนี้ ถูกมันนี่เครื่องนี้เหรอใช่ครับ ไฟเบอร์อันไหน ไฟเบอร์ไหนมันดีกว่าทุกคน ดีสุดมะขามดีสุดมะขามป้อมเหรอ มะนาวค่ะ อ๋อนี่ไงมะนาว มีซองเดียวอ่ะ แตงโมนี่ชอบหรือว่า ชอบกินหรือว่าชอบแบบ แต่เหมือนมะนาวขายดีสุดอะ ส้ม ส้มเขียวหวาน แต่อันนี้เป็นผลไม้รวม แต่ชากุหลาบ โอเคสองอันจบแค่นี้แหละ ซื้อสลัดด้วย สลัดมีไหม ไปตอนนี้เอางานตอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอนะมัน ไม่นี่ช็อกโกแลตนี่ไม่ใช่งา อันไหนงาดำอ่ะ
อันนู้นอันนู้นอันริมสุดนู่นนู่น
งาดำนะ
เอาในมันไหนนี่หว่า สีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านหรอก
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแบบอันนี้คือแบบมี ไม่มันสรุปงาดำหรือถั่วดำ
งาดำสิมันจะมีอะไรจะมีถั่วดำ
อันนี้
เอา
ซื้อน้ำไปด้วย เราจะกินแบบ แจ็คสันหวัง น้ำไม่มีตา ตาไม่มีน้ำ น้ำมะพร้าวให้หน่อยขวดขวดแก้วดำ
แบบไหน ขวดแก้วดำ
นี่สินู่นนู่น ใช่
น้ำตาล มะพร้าว
น้ำตาลนี่ไหนมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
เอามะพร้าวสินั่น
ก็น้ำตาลมะพร้าวไง
เอาอันนี้ด้วย เอาวิตามินซีอยู่ไหนอ่ะวิตามินซี วิตามินซี โสม โสมอยู่นี่
อันไหน กินขนมไหม
ไม่กิน บอกตัวเองหน่อย วิตามินซีวิตามินซีวิตามินซีอยู่นี่ อี อ๋ออันนี้อะไรนะมะขามป้อม ไม่
ห้ารายการห้าชิ้น
ได้ครบทุกอย่างแล้วครับ
รับมาหนึ่งร้อยบาทนะ
จ่ายให้หน่อยสิ
หยอกหยอกมีเงินสดอยู่ร้อยหนึ่งนะตอนนี้
รับถุงเพิ่มไหมคะ
รับถุงไหม
โยเกิร์ตด้วยนะโยเกิร์ต โยเกิร์ตไปกินกับ อะไรอ่ะ ไฟเบอร์เหรอ ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตทำไงครับ
เกต
เดี๋ยวขอบคุณครับพี่มนต์ จะได้ถ่ายง่ายๆ โยเกิร์ตรุ่นไหนก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าจะให้ มันก็ต้องเป็นรสอะไรอะรสมะพร้าว นมเปรี้ยวดีไหม อุ้ยพอแล้ว นมด้วยนะ พอแล้วพอแล้ว
เกตดูน้องนะดื้อ อันไหนรถตัวไหน
สรุปจะกินอันไหน
นี่เว็บครับเว็บ
จะเกินไหม เกินแน่เลยอ่ะ ไม่ไม่ ผมเปรี้ยว ไม่เป็นไรผมได้หยิบโยเกิร์ตแล้ว สามร้อย พอไหมเนาะ ครับ พออยู่ เกือบไม่พอ มีสามร้อยพอดี มีสามมีสามร้อยสามร้อยหนึ่งสามร้อยหนึ่งบาทสตางค์ แล้วมันก็ลดราคาลดราคาให้ด้วยเป็นสองร้อยเก้าเก้า คือเฉียดมาก
ของเซเว่นหรือไง
ลืม
ไม่ลืมพี่เห็นแล้ว
น้องก็ขยับเข้าไปเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เมนบอกว่าเดี๋ยวเดินไป เอ้าเดี๋ยวบอกว่าเดินไป
โอ้โห
โอ้ยบ่าวเหนื่อยไม่ขาว
แต่โทรศัพท์ก็ชัดเลยเนาะ
เพิ่งหมดค่ะไม่สด
หมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่า
ไม่ใช่แต่เมื่อคืน
วันวันเชียงใหม่เชียงรายอ่ะ โปรแกรมเที่ยวเราเยอะมาก
ใช่แต่มันมีสองงาน
ใช่แต่มันเป็นสองงาน
บาร์โฮสเหรอ
ใช่ไหมได้ไหม
ไปเก็บตังค์
อารมณ์เชียงรายเรายังไงดี
เชียงรายเรานอนใกล้กันเดี๋ยวคืนนี้แต่พี่จะทำการบ้านเนี่ย
พี่ก็ไปบอกพ่อพี่ไม่อยากร้อง
ก็พี่ไปบอกพี่บอกพี่แม็กในที่ประชุมแล้ววันนั้นอ่ะ
แต่ว่าพี่แม็กก็บอกว่าเขาเรียกแล้ว
เขา request มานะคะ ต้องให้นางเอกเจ้า
พี่แม็กใช้ตลอดแหละแบบ request มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
จะไปบาร์ฮวนใช่จะผมจะผมจะไปบาร์ฮวนผมจะใส่ อะไรนะ
ไม่อันนี้มันไม่ไหว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มามามา
อะไรล่ะ
แม่เสือ
พ่อว่าพ่อพูดว่าอะไรนะวันนั้นวันที่ประชุม
เสียงเจ้า แม่เสือสาว
ทำไมให้ใส่บิกินี่เหรอ
ไม่ใช่บิกินี่
เดี๋ยวนี่แหละจะเอาเอาซาลาเปาไปให้พ่อนี่แหละ
ใส่แนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ ซีทูเหรอ
แล้ว
ใช่ซีทู <laughs> พอใส่